โอเคสวย เฮ้ย ไอ้เหี้ยจะย่ายอมทำไม ไอ้สัตว์เอ้ย สัตว์กดดันกว่าเดิมอีกทีนี้ไอ้เหี้ย โอเคตั้งสติ เอาล่ะทุกคนตั้งสติตั้งสติตั้งสติ อีกเกมหนึ่ง อีกเกมหนึ่งผมจะ ผมจะปลดล็อก achievement ชนะห้าครั้ง เป็น achievement ที่ยากที่สุดในเกมนี้นะครับทุกคนดู นี่ครับ infallible อะไรเนี่ย นะ โอเค อุ้ย ฮ่า เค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 ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น โอ้ยเอ้ยเหลือสี่สิบคนเซย่าไอ้เหี้ยเป็นเกมพีชแน่เลย มันน่าจะเป็นเกมพีชแน่เลยอ่ะ ที่ตัดออกยี่สิบอ่ะ อ๋อไม่ใช่โอเค โอ้ยเฮียไอสัตว์ตื่นเต้นชิบหาย อุ้ยทำไม่ได้แน่เลยทุกคนไอ้เหี้ย ทุกคน โอ้ยเฮ้ยสัตว์กูทำจริง ทำได้อยู่แล้วดิวะเบนซ์มันแค่ได้แชมป์เองบอกว่ามันก็แค่ได้แชมป์เอง ผมมีหางปะเนี่ย โอ้โหผมมีหางด้วย โอเคให้มันแย่งไปครับเดี๋ยวผมค่อยไปแย่ง ไปแย่งกูแตก เฮ้ยรอดเฉย โอเคสมาธิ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 เบนซ์สมาธิ สมาธิสมาธิสมาธิเท่านั้นเบนซ์ตอนนี้สมาธินะ นะเบนซ์นะสมาธิสมาธิสมาธิเท่านั้นสมาธิสมาธิ สมาธิเท่านั้นสมาไอ้พวกที่มันยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยเนี่ยแม่งโดนผม อุ้ย แย่แล้ว You are on your own แต่ยาก ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ มันกดดันกว่าเดิม โอเค ไม่ยากเบนซ์เกมนี้เล่นง่ายๆเราได้มาสี่แชมป์แล้วเบนซ์ เกมนี้เล่นง่ายๆไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวนะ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  โอเค คุณนึกว่ามันจะตรงยาวเข้าไปเลยสัตว์ ขอพลังโซโซเซอยู่กับเจ้า ขอเฮกอากรเฮกอากรเฮกอากรขอเฮกอากรขอเฮกอากรขอเฮกอากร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 ไม่เอาเกมอื่นไม่เอาเกมอื่นขอเฮกอากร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 โอเค ไหนวะ เมื่อกี้มันปลดล็อกไปแล้วครับ ไหนวะ เอ้า ยังไง ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ เมื่อกี้ผมชนะได้เพราะ เพราะฝีมือจริงๆนะเกมตะกี้ เมื่อกี้อะ ผมผมมูฟจากฝั่งฝั่งฝั่งข้างบนอะไปฝั่งสีเหลืองเพราะฝั่งสีเหลืองเหลือเยอะมากอะเชี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ผมชนะได้เพราะว่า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 ฝีมือเลยนะเมื่อกี้ไม่ไม่มีดวงเลยนะเมื่อกี้คือฝีมือล้วนๆเลยนะด่านสุดท้ายตะกี้ จะเต้นของคุณหนึ่งบิตครับ เชี่ยโคตรปลดล็อกอะไอ้สัตว์ คือ achievement นี้ผมบอกได้เลยว่าน้อยมากๆอะที่จะมีคนได้อะจริงๆนะ คือผมว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งของคนที่เล่นเกมเนี้ยเหมือๆไม่ถึงด้วย จริงๆ เจ็ดเค ไอ้สัตว์ ถามจริง น้ำตาไหลเลย มันมันมันยากมากนะเว้ยทุกคนไอ้เหี้ยคือเล่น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 คือคนคนเล่นไม่เก่งจะได้แชมป์ก็ยากแล้วว่ะเก็ตปะ เอ้ สัตว์ ยังโหด ยังโหดนะครับน้องๆ